ครับพบผมครับ ช่อง EP ที่2นี่ผมก็จะมา เดี๋ยว พรุ่งนี้ผมจะมา ทำเป็น พาข้ามไปสะพานทำเป็นอุโมงค์แล้วกันนะครับท่านผู้ชม ไม่มีใครว่าครับเพียงเดียวครับ พระเจ้าช่วย ครับ ก็นะ นี้ผมก็จะมา พาไปตัวสะพานตรงนู้นนะครับ ที่ผมทำไว้นะครับ แล้วก็จะไปทำอุโมงค์ด้วยนะครับ นะครับ ก็ ประมาณว่า ผมจะทำอุโมงค์นะครับก็จะประมาณว่าต้อง ใช้ กระจกกี่ อันกี่บล็อกนะครับ ต้องใช้ ดินกี่บล็อกไม้กี่บล็อกไฟกี่อันกี่ท็อตนะครับ ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ตอนทางเข้าก็จะเคลียร์ตรงนี้นะครับ ก็คือ เดี๋ยวผมจะทำทางเข้าบริเวณนี้นะครับ ท่านผู้ชมก็ติดตาม EP ที่3 EP ต่อไปนะครับนี่ผมก็มาทำเป็น EP 2เนาะ นะครับ เราก็จะตกแต่งทางเข้านะครับ ปั๊บ ดิน เดี๋ยวเราไปเอาของนะครับ เดี๋ยวเราไปเอาของครับไปครับ แล้วมาเอาของตรงนี้นะ บนบ้านเองครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาของอะไรไปดูสิ เอาขวานไปนะครับ ขวาน บน เจ้าอะไรพี่ไปดีครับท่านผู้ชม โอ้ย ก็ เรากินเนื้อก่อนครับ ผมน่าจะไว้ที่ใดที่หนึ่งอยู่แล้ว ดูนี่หน่อย โอเคไม่มีนะ เดี๋ยวผม งงเอ๊ะผมเก็บ pickaxe ไว้ไหนอะ เก็บ pickaxe ไว้ไหนวะ ครับตอนนี้กำลังงงว่าเก็บ pickaxe ไว้ไหน ตรงนี้เหรอ ไม่มี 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 เอาท็อตไปหน่อย อ๋อ นี่ไง pickaxe นะ ไปลุยกันครับ เดี๋ยวก็ อีกฝั่งนึงก็เป็นชาวหมู่บ้านนะ ของพิเลเจอร์หรือว่าชาวบ้าน NPC พี่แท็กเขา ชอบเรียกเป็น ชาวบ้าน NPC ครับเขาบอกเพราะเขาเป็น Minecraft เก่านะครับโอเค เราตัดไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเรา จะอันนี้ไปเรื่อยนะครับ ขุด ไปเรื่อยครับ pickaxe ต้องเตรียมมา2อันหรือเปล่า อันเดียวก็พอครับ นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะลองไปเอา ก็เดี๋ยวเรา จะมาเอาของไปครับ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวอนาคตผมจะเล่นคอม เล่นไมน์คราฟในคอมกับเพื่อนนะครับ คอยติดตามอนาคตแล้วกันนะครับ และนี่ผมกำลังเล่นโทรศัพท์อยู่นะครับ เดี๋ยวอนาคตผมจะเล่นในคอมนะครับ กับเพื่อนผมอีกคนหนึ่งครับ ได้มันเหงานะครับว่าเล่นไมน์คราฟคนเดียว ไม่มีผู้ติดตาม What? บ๊ายบายครับ ลา